มาครับเกมแรกของทัวร์นาเมนต์ สองสอง คู่นี้ครับ เวฟกับนาฬิกาโรเล็กของป้อมที่หายไปปะทะกับทีม เอส เอส ครับข้างด้านบนสีม่วงตรงนี้นะฮะ คุณเวฟปี้เป็นอิรักนะครับ ทีมเดียวกันด้านบนตรงนี้ฝั่งขวาคือสีแดงนะครับ อาจารย์โรเล็กของเรานั่นเองเป็นอเมริกาครับ สีม่วงกับสีแดงและพี่สารัตนะ ทีมเดียวกันครับพี่ ลงมาด้านล่างตรงนี้สีน้ำเงินนะฮะ พิธีนะครับ เป็นคิวบาครับ แล้วก็ฝั่งขวาตรงนี้สีส้ม น้องฮาร์เปอร์เป็นอเมริกาครับ เดี๋ยวไปดูครับไหลลื่นไม่มีสะดุด เอาสะดุดเลยพอพูดเสร็จ เอากระตุกกระตุก แล้วยังไง งับคอไปหนึ่งทีครับ อืม ในการสั่งหมาเดินเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าถ้าไม่อยากให้หมาเราโดนหมาคู่ต่อสู้กัดนะครับ ให้ทุกคนกด shift control ในการเดินนะครับ หมาเนี่ยมันจะเดินไปเรื่อยๆครับ ไปเจออะไรที่มันกัดได้มันจะกัดก่อนนะครับ แล้วมันค่อยเดินต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำเลยครับ อย่าสั่งเดินธรรมดาครับ ให้กด shift control ในการเดินครับ trick เล็กๆน้อยๆครับ มานะครับ หมาของทางด้านของฮาร์เปอร์วิ่งทะลุแนวต้านมา จนถึงด้านหลังครับ และฝั่งนี้ว่ายังไง มาเหมือนกันครับ หมาจารุเหล็ก เนี่ยครับ หมาจารุเหล็กมาครับ ทะลุแนวต้านมาเช่นเดียวกันครับ อืม คุณเวฟนี่ปล่อยแมงมุมออกมาเลยครับ เพื่อจะยึดครองพื้นที่ป้องกันการหลัดเกมครับแล้ววางไว้ในจุดที่สายตามองไม่เห็นด้วยนะครับ โอ้โห คุณเวฟนี่อย่างร้ายเลยครับ ดูครับ พยายามจะเอาแมงมุมเข้าครับ แต่ต้องเข้าด้านหลังครับ ฮาร์เปอร์ว่ายังไงครับ เดี๋ยวดูครับ ไปครับอืม โดนเขาสวนหรือเปล่า นั่นแหละครับ โดนสวนแล้วครับ อาจจะพังได้ครับ ยังครับ ฝั่งนี้แมงมุมจะวิ่งเข้ามาเพื่อที่จะต่อต้านรถถังครับ ของโอนิสุกะ ต้องออกฟิน นั่นแหละครับ เซนที่ครับ อีกสักตัวหนึ่งครับ เพื่อกันแมงมุมตัวนี้ครับ โอ้ยังอ้อมมาได้อีกครับ ดูครับ โอ้โห ใจคอ นั่นแหละครับ เข้าได้จริงๆด้วยครับ อื้อหือ จังหวะแบบดีมากๆครับ เนี่ยครับ จะออกฐานซ่อมทันไหม เรดาร์ก็ยังไม่มีเลยครับ โอ้โห จานโรเล็ก แล้วโดดลงคันนี้ไปขึ้นอีกคันนี่งานเข้าเลยนะครับเนี่ย ถ้าไม่ยิงทิ้งเนี่ยครับ ดูครับ พังแล้วโดดขึ้นเลยหรือเปล่า นั่นแหละครับ โดดขึ้นเลยครับ อืม อย่างที่บอกนะครับ ถ้าไม่ยิงทิ้งอะครับ โอ้ เสียหายครับ บอกได้แค่นี้ครับ เสียรถแร่ไปสองคันนี้ถึงกับสะดุดนะฮะ แมงมุมตัวเดียวห้าร้อยครับ รถแร่สองคันนี้ปาเข้าไปสองพันแปดครับ โอ้ เกินคุ้ม คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม คุ้มทุกสิ่ง คุ้มที่บ้านทรายทอง นี่ครับ ทำลายรถยิง โอ้ย เข้าสามคัน โอ้โห แมงมุมตัวนี้มันห้อยพระอะไรมาครับ โอ้ย คุณเวฟ มาแบบสุดจัดนะครับตัวนี้ อือดูครับ รถแรกจะหมดเอานะครับ ไม่ยิงทิ้งครับ เนี่ยครับ ออกฐานซ่อมไม่น่าจะทันครับ ติดแร่หรือเปล่า โอ้โห ขีดสุดท้ายพอดี ขีดสุดท้ายพอดีครับ แล้วฝั่งนี้พยายามจะไปบุกเขาครับ โอ้ รถถังเขาเยอะกว่าเยอะครับ ได้แค่พลังงานแน่นอนครับ ดูแล้ว ขายทิ้งด้วยไม่ได้ด้วยครับ ต้อง control กันหรือเปล่าครับ อืม นั่นแหละครับ เขาเยอะกว่าเยอะครับ โอ้โห แล้วฝั่งนี้ดูอาจารย์โรเล็กต่อฐานออกมาครับ อ๋อ อย่างเนียนครับ หาเปอร์ว่าไงครับ มาพร้อม Rocketeer ยิงเครื่องบินร่วงไปหนึ่งที เดี๋ยวตามมา Rocketeer เข้าไป เขาก็มีครับ Rocketeer ครับ ด้านบนนี้น่าจะหมดแล้วครับ พิธีโอนิสกะของเรา อืม แมงมุมไม่เข้าด้วยครับ แมงมุมฝั่งนี้มันไม่เข้มครับ โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ เงินไปรองทันทีครับ โอ้ เหลือรถแร่สองคัน อ่ะ สามคันแล้วครับ แต่ดูไลโน่เขาสิครับ มาเป็นขบวนเลยครับทีนี้ น่าจะวิ่งทะลุแนวต้านเข้ามาข้างหลังเลยครับ เดี๋ยวดู รอคนครับ คุณเวฟ รอคน รอน้องหมามารับ damage ก่อนครับ เนี่ยครับ มาแล้วครับ เขาสั่งยิงครับ อืม ทูเปอร์ ทูเปอร์มาช็อตอยู่ เข้ามาช็อตอยู่ ช็อตอยู่ ทูเปอร์ อืม น่าจะจบที่ตรงนี้ครับ ฝั่งขวานี่ก็ ทางด้านของจานโรเล็กก็มาแล้วครับ ยิงฐานแร่พังไปฐานหนึ่งครับ รถแร่จอดสนิทเลย ฝั่งซ้ายนี่โดนคุณเวฟแกบุกเข้ามาแล้วครับ นี่ครับดูไม่ทันแล้วครับ อุดหน้าปากฐานรถถังเลยครับ ไม่ให้ออกครับ หนึ่งคัน โอ้โห เดือดจริง ดูทริคแกเล่น อืม ไปยังไงต่อครับ ยิงฐานแร่พังไปแล้ว อือหือ ดูครับ โอ้โห ลอยครับแบบนี้ อืม แล้วเหลือฐานใหญ่เอาไว้ด้วยครับ รู้ว่าเงินไม่พอแล้วครับ โอ้คุณเวฟนี่แกอ่านขาดจริงครับ แล้วสวนเลยครับ มาทางนี้เลยครับ เห็นว่าทางด้านของฮาร์เปอร์ยังไม่มีอะไรครับ มาด้วย Rhino แค่สี่คัน เราจะตัดเงินก่อนเลยครับตรงนี้ ยิง sentry ทิ้งไปก่อน โอ้โห แบ่งกองกำลังเป็นสองชุดครับ ชุดหนึ่งยิงบ้าน อีกชุดหนึ่งมายิงฐานรถถัง แบ่งสามชุดเลยครับ โอ้โห ดูคุณเวฟแกเล่น เนี่ยครับ มือไวจริงๆครับ ดูครับพังเรียบร้อยครับฮาร์เปอร์ โอ้โห แบบนี้ยังไงต่อ ไม่น่าไหวครับ จี จี ครับเกมแรก เป็นคุณเวฟปี้กับอาจารย์โรเล็กครับ เก็บคะแนนไปได้ก่อนครับ อืม สามศูนย์ไม่มีแล้วครับ โอ้โห มาชุดเดียวครับ เรียบร้อยเลยครับ จอด นั่นแหละครับ นี่ครับพิธี ต้องขายครับ เรียบร้อย เป็นไปตามความคาดหมายครับ หนึ่งศูนย์ ครับ นะฮะ ทีมของคุณเวฟกับอาจารย์โรเล็กครับ ขึ้นนำไปแล้วครับ เจ็ดนาทีสี่สิบวินาทีครับ คุณเวฟ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน คะแนนครับ ส่วนอาจารย์โรเล็กนั้น เก้าพันหกร้อย คะแนนครับ น้องฮาร์เปอร์ สองหมื่นเก้าพัน คะแนน แล้วก็พิธี ห้า เก้าพันห้าร้อย คะแนนครับ
ฉันยังใช้ซองโทรศัพท์กันน้ำสงกรานต์อยู่เลยกระเป๋าตัง
คุณรณชัยถามผ่านทาง Facebook บอกว่าใจสุดยอด <laughs> แต่ละคนช็อกไปตามๆกัน
สุดยอดจริงๆช็อกตกใจเลยพี่กิตไม่ยอมบอกยอดแล้วก็แบบลุ้นตอนแรกเราคิดว่าสามพัน
อุ้ย อ่านแล้วก็ช็อกอ่ะ คือแบบโหดอ่ะ โหดเกินอ่ะ อีกสักรอบเดี๋ยวซ้ำอีกสักรอบเดี๋ยว
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่เออเปิดเพลงเป็นพี่วิจารณ์พี่วิพี่วิจารณ์อยากให้พี่กิตทำอะไรคะวันนี้หรือให้รักทำอะไรพี่พี่วิจารณ์พูดได้
เฮ้ยใจ ใจเย็นใจเย็น
วิชันมอบค่าน้ำให้หายคอแห้งห้าพันบาทลัคกี้ไม่เกทับงั้นวิจารณ์ขอ
เลยรัก พี่วิจารณ์อยากให้รักทำอะไร รักทำให้หมดเลย
เออ
เกทับตัวเองนะครับ
พี่วิจารณ์อยากให้ลัคกี้โฮร้องเพลงแล้วให้คุณคมกฤตเต้นครับ
สมทบทุนให้แอดไว้ชูในรายการต่อไปเรื่อยๆครับ
แกต้องการให้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมไอ้รัก เฮ้ย ดูเกมนี้ก่อน มาครับ ฝั่งซ้ายตรงนี้ครับ คุณเวฟปี้กับอาจารย์โรเล็กครับ อาจารย์โรเล็กสีม่วงนะฮะ เป็น yuri นะครับ คุณเวฟปี้เป็นฝรั่งเศสสีแดงครับ ส่วนฝั่งขวาตรงนี้น้องฮาร์เปอร์สีเหลืองครับ เป็นอิรักครับ อุ้ย น้องหมามา อู้ อู้ หมด อือหื แล้วทางด้านสีส้มตรงนี้ พิธีครับเป็นฝรั่งเศสครับ โอ้โห ยังช็อกไม่หายครับ กากระอ้วน โอ้ ดูครับ โอ้ แต่ละคนนี่อวยพร พี่วิจารณ์เยอะๆเลยนะครับ อืม สุดยอดครับ สุดจัดประหลัดบอก ทัวร์นาเมนต์สามสามเกิดแล้วครับ มาคนเดียวเลยเกิดเลย <laughs> มีเงินรางวัลแล้วเว้ย มาครับ อุ้ย เจอยิงบ้านอย่างรวดเร็วครับ อู้ ทำไม cannon ขึ้นเร็วจังเลยวะ โอ้ นี่ไม่ออกรถถังเลยนะเนี่ย โอ้ คุณเวฟแกเล่นโหดครับ ออก Rocketeer แต่ไม่ออกรถถังครับ อืม ดูแกเล่นดิ โอ้ แล้วต่อฐานแบบว่าดูดิ ดูแกต่อดิ อย่างไวอ่ะ โอ้โห
แบบมีใครอยากดูพี่กิจถอดเสื้อไหมฮะ
โคตรโหด อืม เอาแล้ว เอาแล้ว
ไอ้
ติด rate แล้ว ติด rate แล้ว ไอโก้
นี่ไงนี่ไงคุณก็พี่พี่ของต้องก็พิมพ์บอกนี่แกเต้นยืนเต้นแล้วก็ถอดเสื้อด้วย
<laughs> ไปเรื่อยก็ต้อง
เจอผมเลย
โอ้ย
เจอผม
โอ้ ช็อก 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 ช็อกจริง ขอบคุณพี่วิจัยอีกครั้งนะครับ ขอบคุณครับพี่ โอ้ย สุดจัด อือหือ แต่คุณเวฟก็มาเร็วจริงนะ ดูครับ ดูในเกมนิดนึงครับ นี่ครับ อาจารย์โรเล็ก โอ้ ดูครับ ฮาร์เปอร์ต้องขยับบ้านไว้ข้างหลังครับ สู้ไม่ได้แน่ตรงนี้ ถอยก่อนครับ อือหือ แล้วมาอีกแล้วครับ cannon โอ้ย จะสู้ยังไงครับทีนี้ โอ้ย จะหนีหนีไม่ได้ครับ อาจารย์โรเล็กยกเฉย อืม แล้วส่งแมงมุมมาโดนเขายิงทิ้งอีก โอ้โห ชุดนี้สาหัสครับ สาหัสครับ พิธีคุณต้องยอมก่อนแล้วครับ ชุดนี้ โอ้โห เร็วเกิน ดูครับ โอ้ย ไปแล้วครับ สองนาทีห้าสิบเก้าวินาที โอ้โห โหดเกินอ่ะ คุณเวฟแกไม่ออกฐานรถถังเลยอ่ะ ดูครับ ขึ้นเรดาร์เสร็จ ต่อด้วยพลังงาน ออกฐานคน โรงแร่นี่ครับซ้อมมาเป็นอย่างดีครับ ดูครับ สเต็ปโรงแร่นี่ต่อ โรงแร่ต่อแร่ โรงแร่ต่อแร่เลยครับ นี่ครับ สเต็ปแบบซ้อมมาเลยครับ อืม โคตรโหด ดูครับ โหดจัดเลยครับอย่างนี้ ดูครับ และระยะ cannon ถึง cannon นี่ป้องกันกันพอดีด้วยครับ เนี่ยครับ โอ้โห ต้องยอมครับนี้ ไม่ได้ครับ โอ้โห เร็วเกิน โอ้อาจจะออก สามศูนย์ ได้นะเกมนี้นะครับ สามนาทีสี่สิบสี่วินาทีครับ คุณเวปปี้ สี่หมื่นสองพัน คะแนนครับ จานโรเล็ก สองหมื่นสามพัน คะแนนครับ นะครับ น้องฮาร์เปอร์ สี่พันสี่ร้อย คะแนน แล้วก็พิธีครับอนิสกาครับ สามพันแปดร้อย คะแนนครับ อือหือ เดี๋ยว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 หาทางส่งแบบไม่แพงก่อน
นี่นี่นี่พี่กิต เต้นไก่ย่างถูกเผาให้เขาดูหน่อยดีแค่ทำมือไก่ไก่ไก่เองอะ
<laughs> รักแค่พูดไปเรื่อยนะเราเนี่ย เออ เอาอะไรที่มันสมเหตุสมผลลักกี้ โอ้
ถ้ารักอยู่รักเต้นแล้วนะอีแค่ไก่ย่างถูกเผาเนี่ย
เออได้ได้ได้เดี๋ยวเปิดกล้องให้ อ่ารักเปิดกล้องเลยนะ <laughs> เอ้ยพูดพูดปากดีเป็นไงล่ะ
ไม่เอา <chuckles> ไม่เอาไม่เอา
พอเขาจะเปิดกล้องไม่เอาไม่เอาเป็นไงล่ะ
ไม่ได้แต่งหน้าปะวะ
เออ เอาเอาเอาดิวันไหนแต่งหน้าบอกดิอ่ะ ทุกคนรอไหมครับ ถ้าใครรอน้องรักแต่งหน้าบวกหนึ่งมาเลยครับ พิมพ์บวกหนึ่งมาเลยนะฮะ ใครรอน้องรักแต่งหน้านะครับ แล้วน้องรักจะเต้นให้ดูครับ บวกหนึ่งมาเลยครับ นะ เดี๋ยวรัก เดี๋ยวแอดมินจะคอยเปิดกล้องไว้ให้ครับ <laughs> เอามาตรงนี้นิดนึงตรงนี้นิดนึง สีเขียวตรงนี้นะ คุณเวปปี้นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ เป็น yuri นะฮะ ลงมาด้านล่างตรงนี้ อาจารย์โรเล็กครับ สีฟ้าครับ เป็นอิรักครับ ฝั่งขวาสีเหลืองนะฮะ พิธีโอนิสกาเป็น yuri แล้วก็น้องฮาร์เปอร์สีนี้ น้ำเงินนะฮะ เป็น yuri เช่นเดียวกันครับ ดูครับตรงกลางนี่ศึกแย่งชิงแร่ครับ รถแร่ยิงกันตุ๊บตับตุ๊บตับไปหมดครับ ดูครับ ดูครับ มาครับ อืม เฮ้ยทำไมบวกหนึ่งเยอะเลยวะ <laughs> อ้าว รักว่าไงครับ <laughs> โอ้ย คนบวกหนึ่งเยอะกว่าพี่เยอะ พี่บอกให้แค่นี้แหละ มีบางคนบอกขอหน้าสดด้วยนั่นแหละ เออ
บรรยายเกมสิทำอะไรอยู่
อ่า โอเค โอเค มาครับ ฮาร์เปอร์ พยายามที่จะตัดเงินตรงนี้ครับ ฮาร์เปอร์ ดูครับ อืม แล้วโดนยกครับ ฮาร์เปอร์ โอ้โห เผลอไปหน่อย อาจารย์โรเล็กยกมาทิ้งเลย ยกมาทิ้งเลยครับชุดนี้ โอ้ คุณเบปปี้สินะยกมาขออภัยครับ คุณเบปปี้ยกมาครับ อืม อาจารย์โรเล็กส่ง โปป้ามาช่วยครับตรงนี้ ฮาร์เปอร์นี่ไม่มีตังค์แล้วครับ คนออกมา แล้วไม่เก็บแร่เลยครับ ดูครับ เก็บแร่ไม่ได้ครับ โดนยิงครับ แล้วอาจารย์โรเล็กจะมาบุกเร็วครับ ดูครับ โอ้อาจารย์โรเล็กออกเป็นอิรักครับ แล้วขึ้นไลโน่มาก่อน แล้วมันยึดน้ำมันเขาด้วยครับ อื้อหือ ดูครับ แล้วรถถังไลโน่นี่มันแข็งกว่าอยู่แล้วครับ น่าจะต้องเรียบร้อยไปอีกชุดหนึ่งครับ นี่ทุบทุบหม้อข้าวสู้ครับ ขายบ้านแล้วครับ ตรงนี้ ดูครับวิธีแกก็สู้สุดใจครับ นี่สปิริตนักกีฬาครับ ดูครับ ส่วน ฮาร์เปอร์เองเนี่ย เอารถแร่ไปจอดตรงนู้นเงินไม่ขึ้นครับ เนี่ยครับ ทำอะไรไม่ได้ครับ แล้วดูครับอาจารย์โรเล็กมาอย่างไวเลยครับ แกนี่มาเร็วมากครับ ดูครับ ชุดเดียวจอดครับ นี่ครับ ให้เกียรติคู่แข่งครับ ไม่มียื้อเวลาครับ เล่นเต็มความสามารถตลอดครับ อาจารย์โรเล็กนี่สุดยอดสุภาพบุรุษครับ เล่นดีครับ ไปครับ หนึ่งชุด โอ้โห ใครทายสามศูนย์ไว้พี่ตัง รวบรวมคะแนนเลยพี่ ไม่มีพลิกไปทางอื่นแน่นอนครับพี่ โอ้แล้วยังบวกหนึ่งกันไม่จบอีกเหรอเนี่ย โอ้โห แข่งตั้งแต่ต้นเกมกดสตาร์ทจนจะจบเกมอยู่แล้วยังบวกหนึ่งกันอีก มาไหนดูดิ เดี๋ยวแอดไปบวกหนึ่งให้ด้วยมา บวกหนึ่งอยู่ตรงไหนวะ นี่บวกหนึ่งนี่
นี่ฉันขอเล่าอะไรหน่อยเมื่อวานเว้ย
บวกหนึ่งอ่ะบวกหนึ่ง
เมื่อวานเว้ยสิ่งที่ฉันผิดพลาดที่สุดในชีวิตที่ทำงานกับพวกเธอมา
อืม อืม
เล่นอมองอยู่กำลังกดกดอยู่แม่งกดตกใจกดเปิดกล้องอยู่เลยมีใครเห็นหน้ากูปะวะกูกำลังจะนอนแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยตกใจมากฉันไม่กล้าพูดกับพวกเธอเลยนะฉันกลัวพวกเธอเห็นหน้าฉันด้วยฉันตกใจไม่รู้ว่ามีคนเห็นหรือเปล่ากลัวมากเลยอะ
อืม <laughs> <laughs> ไม่เห็นหรอก มันต้องกดแชร์หลายๆอย่าง อยู่ดีจะมาเห็นหน้าได้ไง
โอเคโอเค
เออ มาครับตรงนี้ครับ สามนาทีห้าสิบวินาทีครับ อาจารย์โรเล็ก สามหมื่นเก้าพัน คะแนนครับ คุณเวปปี้ สองหมื่นหกพัน คะแนน น้องฮาร์เปอร์ สามพันหนึ่งร้อย คะแนน แล้วก็พิธีครับ อนิสกาครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนนครับ แน่นอนครับ จบเป็นที่เรียบร้อยครับ สามต่อศูนย์ เกมนะฮะ